คนละครึ่งกับเราชนะรวม 2 โครงการ ใครบ้างมีสิทธิ์รับเงินรวม 10,500 บาท สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ วันนี้จะขอพูดถึงมาตรการเยียวยาโควิดทั้ง 2 โครงการ คือโครงการคนละครึ่งกับโครงการเราชนะ ที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้ค่ะ และจะพบว่ามีคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาทั้ง 2 โครงการ และคนที่ได้รับเงินเยียวยาเพียง 1 โครงการ สำหรับคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินทั้ง 2 โครงการ รวมเป็นเงิน 10,500 บาทคือ จะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งสำเร็จ และได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังจำนวน 3,500 บาท ซึ่งรัฐบาลออกให้เราครึ่งหนึ่งและเราออกครึ่งหนึ่งนะคะ และเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ โดยมีฐานข้อมูลในแอปเป๋าตัง จะเห็นได้ว่าเมื่อนำเงินมารวมกันแล้ว คนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง และได้รับสิทธิ์เราชนะ จะได้รับเงินรวมกัน 10,500 บาท ต่อมาค่ะ จะเป็นกลุ่มที่ได้รับเงินช่วยเหลือเพียงโครงการเดียว นั่นคือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึงแม้ว่าจะได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะโดยอัตโนมัติ แต่จะไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 10,500 บาท เพราะว่าไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะ แล้วกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินเท่าไหร่ล่ะ ซึ่งโครงการเราชนะจะจ่ายเงินให้กลุ่มนี้ตลอดทั้งโครงการไม่เกิน 7,000 บาท แต่จะถูกคิดรวมกับวงเงินเดิมที่ได้รับอยู่แล้วเป็นประจำทุกๆเดือน เช่น กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้เพิ่มมาเดือนละ 2,700 บาท บวกกับเงินเดิมที่เคยได้รับอีกเดือนละ 800 บาท รวม 2 เดือนจะเป็นเงิน 7,000 บาท อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี จะได้เพิ่มมาเดือนละ 2,800 บาท บวกกับเงินเดิมที่เคยได้รับเดือนละ 700 บาท 2 เดือน รวมเป็น 7,000 บาทค่ะ สรุปก็คือคนที่ได้รับเงินเต็มจำนวนของทั้ง 2 โครงการ คือคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง และได้รับสิทธิ์เราชนะ เมื่อนำ 2 โครงการมารวมกัน จะได้รับเงินรวม 10,500 บาท ส่วนกลุ่มที่ได้รับเงินเพียง 1 โครงการ คือกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้ที่ไม่มีข้อมูลค่ะ ซึ่งต้องลงทะเบียนใหม่ หากผ่านเกณฑ์เราชนะ ก็จะได้รับสิทธิ์เพียง 1 โครงการ ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ